ยังไงมั่ง
ทักหาน้องแอดมินเขาเลยครับ
อะไรนะคะ
ทักหาน้องแอดมินเขาเลยครับ
แล้วเลขที่บัญชีล่ะคะ
รบกวนทักหาน้องแอดมินเขาด้วยครับผม
อะไรนะ
รบกวนอะไรนะคะ
รบกวนทักหาน้องแอดมินเขาด้วยครับ
อ๋อทักถามน้องแอดมิน
อ๋อ
ครับผม
พี่ไม่เข้าใจทำไมไม่ให้เข้า
ทักทักไปที่แอดมินใช่ไหม
แอดมินคนนี้เหรอปิยดาเนี่ย
ใช่ครับ ครับผมครับครับ
อ่าให้ออกไปใหม่ใช่ไหม
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะใช้เป็นผู้เสียหายของแก๊งเงินกู้ผ่านออนไลน์นะคะแก๊งนี้จะทำสัญญากู้และให้เงินค่าถอดรหัส ค่าปลดล็อกรหัสค่าเครดิตเพื่อที่จะทำการถอนเงินออกจากบัญชีหลังจากนั้นได้หลงเชื่อและได้โอนเงินไปให้แต่กลับไม่ได้เงินเลยสักบาทเดียวคืนมาจึงเตือนให้ประชาชนระวังอย่าหลงเชื่อ ให้รีบติดต่อเจ้าหน้าที่ใกล้บ้านถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าคุณจะสูญเงินเปล่าแล้วก็จะไม่ได้เงินกลับคืนมาเลยแม้แต่บาทเดียว
ครับ
ติดต่อหนึ่งเก้าหนึ่งได้ไหมคะ
ครับได้ครับหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
ค่ะ
เคียงข้างคุณครับ